คำว่าสันติในหมู่เสือเนี่ยเสือถ้ามันอยู่รวมกันมากๆเนี่ยมึงก็เสือกูก็เสือ เสือมันไม่กินเนื้อเสืออืมไอ้นี่ฮือเฉยนะฮือไอ้นี่อย่าอย่านะอย่านะอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้นี่เป็นหมอผีเนี่ยก็ใส่ลายเสือไอ้นี่ก็เสือนะ เป็นหมอผีเสือ เสือตัวนี้เป็น อำมาตย์ฝ่ายซ้ายของนางพญาเสือพญาสางเสืองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละครับคือคำนี้คือคือคำที่ถูกต้องแล้วครับ สันติในหมู่เสือเพราะเสือไม่กัดกันเลยเห็นไหมครับ ตัวเองมีอำนาจ ราชศักดิ์แค่ไหนเนี่ยมันต้องมีพรรคมีพวก มันต้องกับมันต้องมีสันติมันต้องมันไม่ใช่ว่าจะแห่ตลอด เสือย่อมไม่กินเนื้อเสือครับ
มันมีเสือร้องไห้อะ
เสือไอ้นั่นอีกต่างหากไอ้นั่นคนไปแปลงให้มันเสียหาย เสือที่แหลมจะมาร้องไห้พ่อมันตายมันยังไม่เสียดายเลยไอ้เสือไอ้ ก็มีแต่ไอ้นี่เสือโหย ไอ้เสือโหย แต่ละตัวลายไม่เหมือนกัน อย่างนี้ลายทางเหนือครับ พวกนักเล่นของพวกทาง ไทยใหญ่ไทยอะไรเขาจะสักลายสักแขนเต็มเนื้อเต็มตัวเล่นของคาถาอาคมครับ แล้วเขามีคาถาเสือสมิงจริงๆครับ นี่ก็เสือ นี่ก็ปลูกเสกเสือไอ้นี่มองเขาน่ะ แต่นี่จะเป็นไม่มองนะนี่แหละครับ สันติในหมู่เสือ เสือถ้าอยู่รวมกันจริง ๆ แล้วมันไม่กัดกันครับ อย่างเช่น ยาดองเหล้าตาเสือสิบเอ็ดตัว